บอล ใน quarter ที่2นะเปิดเล่นมาที่ เบอร์68นะฮะ นักเรียนไทยนะไม่ใช่นักเรียนต่างประเทศนะฮะ อยู่ในเมืองไทยนี่แหละฮะ ของสระบุรี มาที่เบอร์16มิดฟิลด์ของสระบุรีขึ้นบอลมาที่ เบอร์77มาที่เบอร์24แทงบอลมาที่เบอร์87ของสระบุรีมาที่เบอร์13คืนบอลไปที่เบอร์87เก็บบอลกลางไว้ได้ลูกนี้ตัดทิ้งออกมา เป็นลูกทุ่มของทาง SFA กรัมโบ ด้านขวามือ ทิ้งมาที่เบอร์6ทะลุแทงทะลุออกมาที่เบอร์11ลูกนี้ปะทะกันนะ เป็นลูกฟาวของทาง แกมโบร สวีได้เตะลูกฟรีคิกขึ้นมา มาที่เบอร์33เบอร์33ที่87ที่เบอร์13อีกครั้งหนึ่ง33เคาะบอลมาที่เบอร์16วางบอลยาวลูกนี้พาวิ่งได้ไหมนักเรียนไทยขึ้นบอลสูงโอ้โหไม่ถึงนะฮะลูกนี้เบอร์68ของสระบุรี โดนยกบอล ยังเก็บบอลได้นะโอ้โหเมสซี่เจหรือเปล่ามาที่เบอร์66ลองสับไกล บอลปะทะแดนเซนเตอร์เบอร์ นะเจ้าดูนักเรียนไทยเปิดโอ้โห เปิดไม่ผ่านแกรมโบรนะฮะ เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของทางทีมสระบุรี สระบุรีได้เตะลูก มุมครั้งแรกนะฮะ เท้า ปั่นเข้าไปที่หน้าประตูโดนโบกโอ้โห เบอร์16นะฮะ ครับมงดีนะฮะแต่ว่าทิศทาง ยังไม่เข้ากรอบ ขึ้นบอลมาใหม่ที่ประตูของ SFA แกรมโบร บอกขึ้นบอลมา ทางด้านขวา โดนตัดไปได้อีกแล้วนะ เบอร์ ของสระบุรีเบอร์71ขึ้นหลัง มาที่ S นะฮะ ไปแกรมโบขึ้นแล้วก็แทงบอล ลูกนี้จะขวางสนามนะ สวีเก็บบอลได้ ยกบอลไปที่เบอร์16ไปที่เบอร์24เคาะบอลกันทาง แดนขวามือนะของ ขวางสนามมาที่เบอร์13นะฮะนี่เลท45นะฮะลงไปแล้ว ไปที่เจ้าสิทธิ์มาที่เจ้าเช่า วิมัต ยกบอลให้นักเรียนไทยเป็นไงทันไหมฮะไม่ทันนะ อ๋อ ครับผม นักเรียนไทยฮะไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศฮะ นี่ฮะตัวประกบของนักเรียนไทยนี่ของแกมโบก็ใช้เบอร์61นะฮะประกบเบอร์68นะฮะรูปร่างนี่สูสีพอกันนะฮะ จะเปลี่ยนเสื้อไหมฮะ ได้อยู่มั้งผมว่านะ ก็เล่นกันได้ฮะจำหน้าจำตากันได้อยู่แล้วนะทุ่มบอลทุ่มของแกมโบ คืนบอลมาใหม่ที่เบอร์83มากับตัว stopper ตัวนี้นะมองไกลแล้วทิ้งบอลไปไหนก็ไม่รู้นะได้ไปที่สระบุรีตัดบอลได้71 71 71 71หัวทิ่มหัวตัวโอ้โห โอ้โห ทิ้งตัวลงนอนเลยดีกว่า กรรมการดูว่าน่าได้เปรียบหรือเปล่านะฮะชี้มาเป็นลูกฟรีคิกของสระบุรี เตะคืนให้ทางสระบุรี เก็บบอลได้ที่ เบอร์87ของสระบุรี นักเรียนไทยนี่รอช่องแล้วนะไปแล้วแล้วลูกนี้ทันหรือเปล่าประตูของทางแกรมบูตัดมาได้นะ เป็นลูกทุ่มของทางสระบุรี ขยับคอหน่อย แกมโบอยากจะคอ นักเรียนไทยโอ้โยกซ้ายโยกจะล้มไปเองหรือเปล่าโอ้โหลูกนี้โยกไปหน่อยนะโอ้ โยกเป็นสามช่าเลยนะฮะ ทีนี้ลอง อย่างแกมโลเก็บบอลไปได้ ทางวิงแบ็กฝั่งขวามือ เล่นบอลสั้นๆกับ เซนเตอร์แบ็ก แกมโบยังเคาะบอลกันมา ชี้มือชี้ไม้เพื่อนก็ไม่ขยับเลยไอ้บอลที่ ยกบอลยาวแล้วฮะลูกนี้นะ speed เต็มที่100 กว่า100แซง102โอ้โห100นี่เป็นร้อยนะ แกมโบเก็บบอลได้แกมโบเก็บบอลแล้วก็หมุนมาที่เบอร์83จะยกแล้วยังไม่ยกนะ ลูกนี้แทงบอลเบอร์ให้เบอร์11ของแกมโบ โดนตัดทิ้งออกไปโดยเบอร์16ของสระบุรี อย่างสกอร์0-0นะฮะ เป็นลูกทุ่มของทางแกรมโบ SFA แกรมโบ เซนเตอร์แบ็กไปทุ่มเองนะฮะ ที่เบอร์83ยกบอลยาวสูงโด่งเข้ามาประตูของทางสระบุรี รูปร่างดีนะฮะคนนี้ ที่เบอร์13วิงแบ็ก มาที่ปีกจรวดของสระบุรี ไปที่เบอร์16ต้อง ไปแล้วเบอร์71กับ77บังกันอยู่ของสระบุรีโอ้โหลูกนี้เป็นลูก ทุ่มของสระบุรี เซนเตอร์ของ77ของแกรมโบนี่ก็แข็งแรงนะฮะ ที่มัดโยนไปที่นักเรียนไทย เจ้าหนูนักเตะ ไม่ถึงนะฮะลูกนี้ไม่ถึง เอานักม.3 มาเล่นมาเนี่ย <laughs> เล่นกันใหม่นะสระบุรีตัดบอลได้ที่เบอร์16คอสบอลมาที่เจ้าหนูนักเรียนไทย นี่หรือว่าเมสซี่เจมของสระบุรีนะจับบอลได้แล้วแตะมองเพื่อน มองเพื่อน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 แล้วเตะให้เพื่อน เพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง แกมโบเก็บบอลได้ แกมโบขึ้นบอลทางไหนเบอร์12ขอบอลสั้นไปที่เบอร์61แกมโบ หรือว่าพี่ไก่นะ โอ้โหลูกนี้ขึ้นบอลสวยนะมาแล้วนะสั้นๆนะริมเส้นไปเรื่อยๆเบอร์12ตัดบอลมาที่ เบอร์11บอลมาที่เบอร์8 3 11อีกครั้งหนึ่งแกมโบแกมโบแกมโบโอ้โหแกมโบไปที่เบอร์11ยกบอลขอข้ามแล้วตัววิ่ง100 เมตร บอลติดดึบเลยนะเบอร์ ของสระบุรี
ขาวลูกนี้ไม่ใช่นมผู้หญิงนะดูดเนียนเนียนเลย
ดึบเลยนะเบอร์72หมีขาว ต้นเชาพาบอลแล้วก็โดนเกี่ยวขานิดนึง บอลเท้าสู่เท้านี่ ยังไม่ค่อย ได้เห็นนะ ขึ้นบอลมาใหม่ที่ กอง ที่เจ้าเชาเห็นแล้ว ไม่ถึงเจ้าเป้นะฮะ พี่มัดเก็บบอลได้ พี่เป้นะพี่เป้โอ้โหลูกนี้ ระวังนิดนึงนะจรวดวิ่งมาแล้วฮะ อย่าเอาขอนไม้ที่บังกันนะ บินเลยฮะลูกนี้ต้องขอโทษขอโทษกันด้วยนะครับผม เลยกันใหม่ฮะเบอร์74ของทางแกมโบ พาบอลขึ้นมาทาง วิง ทางด้านขวามือ ทางทะลุเบอร์75ลูกนี้ ตัดฟาวไปได้นะ12นะ ของสระบุรีตัดฟาว ลูกฟรีคิกของทางด้าน SFA กรัมโบ ยกบอลยาวไปที่หน้าประตูขึ้นมงโอ้โหลูกนี้ โหนไปนิดนึงนะฮะ เป็นการเตะจากแดนประตูของสระบุรีขึ้นมา ผู้รักษาประตูของสระบุรีวางบอลยาวมาข้างหน้าเก็บบอลไม่ ตัดบอลออกไป แกมโบครองบอลได้อยู่ครับตอนนี้แล้วก็ทิ้งเจาะไปทาง ขวานะ เรียกบอลขึ้นมา ที่นักเรียนไทยแทงทะลุไม่ทะลุนะลูกนี้ เก็บบอลได้ที่แกมโบ หมุนบอลหนึ่งรอบ ที่เบอร์83แกมโบขึ้นบอลกัน ไปที่ท้ายสุดของเซนเตอร์แบ็กเบอร์77เอ้ายิงประตูตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่นะคือส่งคืนนะ ประตูของแกมโบ ขึ้นบอลกันใหม่นะทาง12เบอร์12เห็นแล้วเห็นช่องแล้วลูกนี้ ชลบุรีเก็บบอลได้ที่เบอร์24แทงบอลมาให้ที่เบอร์87มาที่72มิดฟิลด์ แกมโบตัดบอลไปได้ฮะ วางบอลไปทางแบ็ควิงแบ็คฝั่งขวา กลับมาที่มิดฟิลด์ แกมโบยังครอบครองบอลอยู่นะ ก็ยังไม่ ปฏิปต่อในเกมนะ รู้สึกว่าก็ บอลยังไม่ เพราะบอลกันยังไม่เท้าถึงเท้ายังไม่แม่น นะฮะโดนตัดไปแล้วนะแกมโบ ชลบุรี บอล 1-2 ได้นะแต่ว่าบอลที่จะ แทงทะลุไปทำประตูนี่ยังไม่เห็นนะฮะของสระบุรี 1-2 เก็บโบได้บอล เก็บโบขึ้นบอลมาทาง ยกบอลยาวมาให้ 61รูปร่างหนาปึ๊บเลยนะลูกนี้เนี่ยเก็บบอลสวยงามนะลูกนี้ปล่อยให้เพื่อนเล่นนะ เบอร์12เข้ามาแล้วไปแล้วกระชากลากเลื้อยเข้าไป แต่ที่เบอร์61เหมือนเล่นลิงเลยฮะ เคาะกันไปเคาะกันมา จังหวะสุดท้ายนะมันเสียไปหมดแล้วนะ ทิ้งบอลมาให้สระบุรี72ไปที่เจ้าเอ็ก ไปที่ขาว บอลยังอยู่ในแดนกลางของสระบุรี เบอร์72คอสมาด้วยเท้าซ้ายก็ยังติดของแกรมโบลอยู่ มองแล้วนะขยับเราให้เพื่อนวิ่งแล้ว ลูกนี้ เซนเตอร์แบ็กตัดออกไปได้ฮะ แกมโบขึ้นบอลมา ยกบอลไปได้ที่สระบุรีของเบอร์ 87 นะฮะ สระบุรีขึ้นบอลมาใหม่ มาที่เบอร์ 72 ของสระบุรี บอลเท้าสู่เท้าขึ้นมาใหม่นะฮะขวางบอลสนักลูกนี้ดึงหลอก เบอร์ 24 ขึ้นมาที่เบอร์ 87 บอล ลูกนี้ยังไงฮะส่งกลับคืน ทางสระบุรี ประตูของสระบุรีมองแล้วเพื่อน นักเรียนไทยฮะลูกนี้เก็บบอลได้แล้ว โยกโยกโยกโดนเบียดไปแล้วนะลูกนี้ เป็นลูกฟาวล์นะฮะทางเบอร์ 12 ได้ฟาวล์ ของแกมโบได้ฟาวล์ แกมโบของบอลได้มาเบอร์ 87 ล้วงของสระบุรีล้วงเอาลูกบอลไปได้มาที่เบอร์ 16 เอาบอลที่ ผู้เล่นที่ลงไปใหม่ฮะ ที่ 68 นักเรียนไทย ไปที่เบอร์ 16 ของสระบุรีดึงบอลนิดนึง บีบไปที่เบอร์ 72 12 ขวางบอลไปที่ ไม่ทันตั้งหลักนะฮะลูกนี้นะ แกมโบขึ้นบอลมาใหม่ทางเซนเตอร์แบ็กเบอร์ 74 ลงไปใหม่ไล่ดีนะฮะลูกตัว 89 นี่ โอ้โหอะไรเนี่ย ลูกนี้ก็ ประตูปิดมุมหมดแล้วนะฮะ เป็นลูกเตะมุมของทางสระบุรี สระบุรีขึ้นบอลมาที่เบอร์ 24 กระชากขึ้นมาแล้วก็วางด้วยทางซ้ายบอลลูกนี้โอ้โห ชนคานนะฮะลูกนี้ไม่ได้แต้มนะฮะชนคาน บังด้วยเบอร์ 11 ของแกมโบ ตัดทิ้งออกไป แกมโบได้ทุ่ม เล่นเร็วนะแกมโบ มองข้ามแล้วเบอร์ 6 มาแล้วนะ เบอร์ 6 ของแกมโบ จะพาหนีได้หรือเปล่า ผู้เล่นนี่ก็ 12 กับ 6 มาที่เบอร์ 83 โดนตัดไปที่เบอร์ 9 89 การยังไม่ให้เล่นนะฮะ ก็เหลืออีก2 quarter นะวันนี้ลูกนี้ลากไปแล้วนะเบอร์ 12 ยิงด้วยเท้าซ้ายหรือเปล่า ตั้งเป้าแล้วโอ้โห เบอร์ 11 ไปไม่ถึงนะฮะลูกนี้นะ ของแกมโบเริ่มทักทายขึ้นเรื่อยๆนะ โอกาสได้ยิง มาที่สระบุรีกันใหม่นะ ผู้เล่นของสระบุรี ยังยึกยึกยักยักอยู่นะให้เบอร์ 24 ขึ้นมานะเซ็นเตอร์แบ็ก มิดฟิลด์ ยกมาแล้วนักเรียนไทยโอ้โห ขึ้นไม่ถึงนะลูกนี้ จังหวะของประตูของแกมโบนี่ขึ้นไปก่อนนะฮะ ถ้าหลุดมือจากประตูนี่ นักเรียนไทยน่าจะมีอะไรเสียวๆนะ แกมโบขึ้นบอลมาทางฝั่งขวากระชากไปที่เบอร์ 22 โดนตัดบอลออกไปได้ เป็นลูกทุ่มของแกมโบ เบอร์ 11 พาบอลมาอีกแล้วนะลูกนี้เต็มหัวแล้วโอ้โห เหมือนแดดจะส่องตานะลูกนี้ มงไม่โดน สระบุรีขึ้นบอลมาใหม่2 ครั้งแล้วนะของแกมโบนี่ทักทายของสระบุรีไปแล้วนะ เกือบได้นะ เป็นบอลสั้นที่นักเรียนไทย มาที่ เบอร์ 72แทงทะลุไปแล้วนะลูกนี้นะโอ้ 3-1 3-2 ลองไหมฮะไม่ลองแล้วดีส้น บอลช้าไปก็โดนฉกมาที่เบอร์ 16 ของสระบุรี ลูกนี้เล่นต่อนะฮะเบอร์ 12 ของแกมโบ ทิ้งไปที่เบอร์ 93 นะ 11 ยกโยนยาวนะฮะลูกนี้ ยังได้อยู่ฮะ นกหวีดปิ๊บนะฮะแต่ว่ายังเล่นต่อนะ เป็นลูกทุ่มของทางแกมโบเล่นเร็ว ยกบอลเบอร์ 6โอ้โหแล้วลูกนี้เบอร์ 12 ดาบ 2ยังไงยิงเข้าไปแล้วโอ้โห น้ำหนักยังไม่พอนะ ยกบอลมาที่สระบุรี มาที่เบอร์16ของสระบุรี บอลขวางสนามมาที่ เบอร์89แล้วจะแทงทะลุช่องหรือเปล่าฮะ ยังไม่ขยับนะ ผู้เล่นไม่มีฮะสระบุรีที่ทางด้านหน้าไม่มีใครเลยนะ เก็บลูกเก็บบอลได้ที่เซนเตอร์แบ็ก เขาบอลมาที่ สต็อปเปอร์ วางบอลมาทางริมทางด้านซ้ายมือเบอร์61ไปได้นะลูกนี้ เบอร์11นี่นะฮะ เบอร์11กับเบอร์12นี่แหละของแกมโบ ลูกนี้หมุนไปแล้วหมุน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 โอ้โห กรรมการชี้เป็นลูกจุดโทษหรือเปล่าฮะลูกนี้ ทุ่มล้มเหรอ กรรมการไม่ โดนท่าทุ่มล้มนะ ขึ้นบอลมาใหม่ของสระบุรี ลูกสู้ของแกมโบ จับบอลได้ที่เบอร์ 83 กลับคืนไปที่เซนเตอร์แบ็ก เซนเตอร์แบ็ก ขึ้นบอลไปวิ่งขวานะ วิ่งขวาแล้วแทงบอลให้ปีก มิดฟิลด์รอบอล กลับไปที่เบอร์ 83 ของทาง ลูกนี้ยังไงฮะ ต้องขอโทษขอโพยกันนะโอเคเล่นบอลกันใหม่ ผมได้บอลแทงเข้าสู่ช่องไปแล้วโลกยิงด้วยเท้าขวาโอ้โห ไม่มีผู้เล่นของสระบุรีเบียดไว้นะมันก็เลยยิงยากนิดนึงนะ
แต่ไม่รู้จักบอกให้จัด ใครแบบ ใครเป็นคนจัดไม่รักจัด
เป็นลูกเตะจากด้านหลังของสระบุรีขึ้นมาผู้เล่นของทางแกมโบ ยังเจ็บอยู่ฮะ เรียก แพทย์สนามนะฮะ แดดร้อนมากเลยนะวันนี้ ได้อยู่นะเบอร์12ที่ล้มไปนะของทางแกมโบ 12นะ มาที่เบอร์16ยกบอลยาวทิ้งที่ว่างไปที่เบอร์72ของสระบุรี รอเพื่อน มารับบอลอยู่คืนกลับมาที่เบอร์72เบอร์16เบอร์87จับบอลไม่อยู่กับเท้านะลูกนี้เสียบอลไป แกมโบขึ้นบอลมาที่ประตูประตูมาที่เซนเตอร์เบอร์77อย่าดอดดากกันนะ อย่าลอดดากกันนะอ้าวไม่รอดจริงๆเลยมาที่61ตุ้ยนุ้ยนะพี่ตุ้ยนุ้ยยกมือแล้วส่งมาที่เบอร์12เบอร์12ขึ้นบอลมาของแกมโบ12ยังไงฮะลูกนี้เสียหลักไปเองนะ สระบุรีขึ้นบอลมาที่เบอร์16
เช้าอยู่หน้า ตึกสูง
แตกบอลแล้วก็ยกธงล้ำหน้านะ น่าจะเป็นเบอร์71หรือเปล่าฮะทางด้านฝั่งขวานะ เจ้าเป้นะฮะ ส่งเบอร์88ไปแล้วนะตัวนี้นะฮะ เกมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ การทุ่มของทางแกมโบ สระบุรีนี่ เก็บบอลได้ 72มาที่เบอร์16 ถึงบอลมาที่86ยังโยนไม่ข้าม วิงแบ็กเอาลูก น่ากลัวนะวิงแบ็ก ผู้เล่น88เพิ่งลงไปใหม่นะเซตบอลกับ89ไปที่เบอร์16ของสระบุรี มองเห็นแล้วก็เคาะบอลมาที่เบอร์68ไปไหมฮะไปไหมฮะไปไหนฮะเอาไปทางโน้นฮะ ไปที่เฮียขาวเบอร์72ของสระบุรีขึ้นบอลมาแล้วก็ ค่อยๆขึ้นนะฮะ